ขมอยู่แต่ว่าบ่แรงปานใด มาเด้อมาเด้อกินข้าวกับแจ่วปลาแดกพี่น้องมามามา ผัดผัก ผักกระเดาเดาดักบักหลายๆอืม มา ข้าวเหนียว อืมจกเข้าไป กินข้าวกับแจ่วพี่น้องบ่ายโบกเข้าไปเลย แบบนี้มันค่อยคัก แจ่วปลาแดกใส่แมงดานะจ๊ะ อืมอืม อืม ผักกระเดา อืม อืม มาเด้อมาเด้อ อืม ผักบุ้งลวก อืม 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 เลิศมาก อืม อืม ส่วนน้ำซุป อืม ผัดดอกกะหล่ำ
ตำข้าวเปียก
อื
จะตำมาม่า
ม
เผ็ดบ่จ้า จ้า
อืม อืม
ฉันฉันอยู่ไหน
จำพี่น้องจำ อืมเหลือง อืม
กังฟูกับบักเก้าติดป่าได้
หมากถั่วแฮ
ดีใจเลย
รู้จักบ่หมากถั่วแฮน่ะ
ปลาอย่างไม่ได้
เข่งกับปากกา
อืม
อยู่เทิงนะ
อื
ปลาเชิงเหรอ
ม
อืม ดีใจเลย
มา
ถั่วแฮแซ่บๆ
บักเก้าบักกังฟูไปได้ตัวน้อยกว่าหมู่
อื ม
ตาขาว
อืม หมากถั่วแฮ
ผู้น้อยมันมากินตัวน้อยบ่
ไปกินก็ไปแล้ว
อืม เก็บมาสดๆจากต้นนะจ๊ะ คุยปลาร้าจ้ะ อื ม
ถ่ายรูปนั่งกินดีจ้ะ
บ่ให้มันลงไป
สะเดาหวานๆ
ตาเลิก
มันคืองามจ้ะ
มันไปอันเทื่อมันปลาดไปเรื่อยลงมันเลิก
อืม
รักไป
อืมมันสิลักไป
มันแก่แล้ว
มันคือมีหนอนวะ
เนาะ
แซ่บ
เกลือมันคือมีหนอนเนาะ
ในบ้านไปช่วง ช่วงมัน ก็ไปใส่ให้เด้อ
หือ
กลุ่มก็ไปใส่แล้ว